สวัสดีครับผมช่างแฟลตยะลานะครับผมก็กับ FLAT channel นะครับแล้วก็ทีนี้เปลี่ยน look เลยอยู่สายล้อเรียบนะครับเว้นแต่วันนี้ผมก็จะมาเปิดตัวรถ MSX ตัวนี้เลยนะครับ เป็นรถสายประกวดที่ผมทำประกวดนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับใครที่มีรถที่จะมาทำแนวนี้เนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับแล้วก็อีกไม่นานนะครับผมจะมีการประกวดรถวิบากแนวเขาเรียกว่าแนว custom ด้วยละกันใครที่สนใจวิบากไม่ว่าจะเป็นเวฟ MSX หรือเป็นรถอะไรก็ตามประกวดรถวิบาก custom แล้วกันเดี๋ยววันนี้เนี่ยครั้งแรกของผมเลยมากับพี่ๆหลายคนนะครับ
ยะลา Enduro ครับ
ยะลาเอนดูโรนะครับใครที่สนใจจะขี่รถแนววิบาก adventure แนวนี้เนี่ยก็สามารถทักทายได้นะครับผมก็ครั้งครั้งแรกที่ผมมาวันนี้ผมก็มาไม่พอนกก็มาเป็นแนวสปอร์ตกันชุดนี้ก็พี่ๆก็เป็นกันแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงดูกันว่าครั้งนี้สภาพผมขากลับจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้พี่ๆช่วยแนะนำด้วยแล้วกันเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆขอบคุณมากครับเดี๋ยวมาดูรถพี่ๆกัน MSX เดี๋ยวผมจะรีวิวเต็มๆคันนี้ให้ดูกันให้ดูเบื้องต้นก่อนมาดูรถพี่ๆกันรุ่นนี้ใช้กันเยอะนะพี่นะอันนี้เป็น
ครับเค แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
เค แอลเอ็กซ์
ครับซี
ร้อย
อาร์ เอฟ
ซี อาร์ เอฟ
ครับสองห้าศูนย์
สองสองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์เหมือนกันเป็นล้อแต่คัน
ครับ
motard นะ
ครับใช่ครับวันนี้ครับ
แต่วันนี้นี่คือเราไปเป็นแนวเป็นแนวไหนพี่ส่วนใหญ่จะเป็น
ครับเป็นแนวเข้าป่าครับ
เข้าป่าก็จะเป็น
ครับ Enduro ครับ
Enduro Enduro นะไม่ได้เน้นความเร็วแต่เน้นทักษะในการขับคันนี้ก็จะเป็น
ครับ ก็เป็นรถญี่ปุ่นนะครับ คันนี้เป็น
อันนี้เป็นรถซี อาร์ เอ็ม เป็นรถหายากรถหายากนะแล้วก็จะมีคัน
ครับแปดสิบซีซีนะครับคันนี้ออกห้างมานะครับ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้าแล้วก็
อาร์ยามาฮ่า
ซี อาร์ เอฟ สามร้อยนะครับ
สามร้อยใหม่เลย
ครับ
นะครับติเราจะรวมตัวกันที่บริษัทมิตซูบิชินะครับมิตซูบิชิห้านะครับใครที่สนใจ
ศูนย์มิตซูห้าแยกครับ ประมาณบ่ายโมงครับ
อันนี้ก็ได้มาถึงจุดแรกนะครับก็เป็นปั๊มน้ำมันคาเทคก็ตอนนี้ทีมงานกำลังเติมน้ำมันเซ็ตกันก่อน ประมาณนี้ วันนี้ก็ถือว่ากลางนะไม่ได้มากไม่น้อยประมาณนี้นะครับจะพามาดูเพื่อนๆกำลังเตรียม ถ้าใจจะมาเนี่ยผมว่า อุปสรรคโดยรวมไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ประมาณนี้นะครับ รถเรื่องรถเนี่ยไม่ใช่ปัญหาใหญ่หรอก รถรถผมนี่ใช้หนึ่งกับสองอย่างเดียวสาม หนึ่งกับสองอ๋อเหรอ อ๋อผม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 นี่หนึ่งกับสองอย่างเดียวเลยเพราะว่าสามไปไม่ได้รถมันจะดับ หนึ่งกับสองอย่างเดียวตอนนี้
เพิ่มสเตอร์ไหม
นี่จริงๆเมื่อวานเนี่ยผมยืนของสามสิบสอง ตอนนี้ผมขยับมาเป็นสี่สิบสอง ผมว่าน่าจะเป็นห้าสิบสอง นะข้างหน้าลงสุดเลยสิบสองฟันยังไม่ได้ลงนะตอนนี้เป็นสิบสี่เดี๋ยวผมจะลงหน้าสิบสองฟัน
Okay.
ใครที่มีรถแนวนี้นะครับ กรีดมาเป็นแนวนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้จริงเลยเพราะว่าผมใช้งานมากับพี่ๆเลยนะแต่อย่างที่พี่เขาบอกว่าประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือด่านแรกไม่รู้ว่าด่านข้างหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามดูแล้วกัน โอเคนะครับประมาณนี้เลย อ่า ตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนจริงๆนะครับด้านขวาเป็นแม่น้ำ อยู่รู้สึกว่าจะเป็นเส้นทางของตาเซ ด้านขวาเป็นแม่น้ำด้านซ้ายก็เป็นภูเขานะครับแต่ระหว่างทางนี่เกิดอุปสรรคนิดหน่อยอ๋อมีต้นไม้ล้ม นะ
No.
มีต้นไม้ล้มเป็นทางยาว นะครับฟ้าก็เป็นยังไงพี่
ตอนนี้เขา ไม้มันล้ม ช่วยช่วยกันหน่อยครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะช่วย พอดี ไอ้มันล้มนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะขวางเส้นทางเดี๋ยวเราจะช่วยเคลียร์ก่อนแต่ตอนนี้สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือรองเท้าผม มันเป็นอย่างนี้ โอ้โห รองเท้ามันอ้าปากแล้วตอนนี้ ก็ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมรองเท้าของพี่ๆจะต้องเป็นอย่างนี้นะ นี่รองเท้ารถวิบากจะต้องเป็นอย่างนี้เพราะรองเท้าผมนี่ไง <laughs> มันอ้าปากแล้วตอนนี้ มันไปไม่ได้แล้วแต่ต้องประคองประคองนี่นะนี่ก็ ป่าเลยครับไม่รู้ว่าป่าอยู่ตรงไหนนะเป็นยังไง ลองดู ประมาณนี้เดี๋ยวเราช่วยกัน เดี๋ยวจะช่วยพี่
ลื่นแล้วอันนี้ลื่นกว่าเหรอ
ล้อนี้เด็กๆขี่เด็ก
นี่นี่คือเรียบร้อย
จะขี่เด็กดู
นะครับตอนนี้เราก็มาเป็นจุดสุดท้ายของทริป test รถนี้แล้ว เขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นสนามแนวแบบวิบาก adventure เป็นแนวที่แบบว่าเราต้องใช้รถคนใช้พละกำลังอ้างสิ่งกีดขวางเป็นด่านต่างๆ
Okay.
ที่เราจะต้องผ่านไปให้ได้นะ ตอนนี้เราอยู่รถ เกือบ ยี่สิบ คันได้ รถแนว custom วันนี้นะครับ แต่เราผมผมได้ขี่ไปแล้ววนหนึ่งนะ แต่ก็ผ่านด่านมาได้ด้วยดี โหดพอสมควร ได้ test รถผม MSX คันนี้ มันเป็นยังไงบ้าง มันเป็นลักษณะยังไงนะครับก็ตอนนี้เราได้รู้ตำหนิของรถแล้วเพื่อจะไปปรับปรุงนี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศโดยรวมแล้วกันว่าเป็นยังไงนี่เป็นจุดสุดท้ายแล้วเดี๋ยวหลังคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาครั้งนี้แล้วกันว่าจะเป็นยังไงในการ test รถจะพาไปดูบรรยากาศโดยรวม โอเคผ่านการพักนะนี่คุณนันใช่ไหมคุณนันนี่แกแบบพลังแกเหลือเฟือก็พามาดูบรรยากาศโดยรวมมันอยู่ที่ไหนที่
แม่ลานปัตตานี
แม่ลานปะถ้าคนปกติเข้ามานี่มาถูก
ครับ น่าจะไม่ถูกครับเพราะต้องเข้ามาในหมู่บ้านมันอยู่หลังหมู่บ้าน
ทีมงาน โอ้ข้างจะซับซ้อน
ครับผม
อันนี้เป็นรถอะไร
นี่เป็นคาวาซากิ เค แอล เอ็กซ์ สองร้อยสามสิบ
โอ้คันนี้ราคาประมาณ
ครับแสนกลาง
ก็ถือว่าสมรรถนะค่อนข้างใช้ได้เลย
ๆพอตัวอยู่ใน Enduro
วันนี้มีรถหลายรุ่นเลยคุณทีพาไปดูหน่อยมีรถรุ่นไหนบ้างแรกนี่ก่อนเลย
ได้ครับได้ เป็น ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าค่ายยามาฮ่าครับ
อาร์หนึ่ง หนึ่งห้าห้านี่คือร้อยห้าสิบห้าซีซี
หนึ่งร้อยห้าสิบห้า
ซื้อมาปั๊บใช้งานได้เลย
ใช่เลยขับได้เลยไม่ต้อง modify อะไร
คันต่อมาก็
อาร์ เอฟ สองร้อยห้าสิบใช่ใช่ครับ
ที่ใช้กันเยอะ แนววิบาก
ใช่เป็นรถ Enduro ของค่าย Honda
อันนี้รถพี่ต่อ
ไอ้นี่ของค่ายคาวาซากิ แต่เป็นเบอร์เล็กมาอีกร้อยยี่สิบซีซี
โอ้แต่ body มันใหญ่นะ
ครับ
MSX ของผมข้ามไปก่อนเดี๋ยวผมนะอันนี้เองดูเล็กอยู่ไม่อ้วนมาด้วยคันนี้ก็
ไอ้นี่ก็ เอฟ สามร้อยตัวมาค่าย Honda
สองห้าศูนย์
ใช่เป็นสามร้อยซี
อ่าปั๊บคัน
สองห้าแต่ว่า motard มามาผิดที่หน่อยคันนี้
อ่าล้อ มาผิดที่ผิดเวลาแค่นั้นเอง
ก็เหนื่อยนิดนึงคันนี้เป็น Honda ซี
แต่ก็มาได้คันนี้ก็เป็น
อาร์ เอ็ม สองร้อยห้าสิบ ซี ซี สองยาวะครับวันนี้
ครับได้ห้าสิบซีซี
ซี อาร์ เอ็มห้าสิบ Enduro จ๋า
คันเงินนั้นก็เหมือนกันไอ้คันสีดำนั้น
ดับเบิลยู อาร์เหมือนกัน มาดูไฮไลท์ครับ เค ดี เอ็ม สามร้อย เอ ครับสุดในรุ่นครับคันนี้
ราคาบอกได้ไหม
คันนี้เบิกใหม่ก็สี่แสน สี่แสนห้า
อันนี้คือถ้าเราจะซื้อนี่คือเป็นต้องเป็น
ต้องคนไม่มีตังค์ครับ
ฐานะลำบากหน่อยต้องซื้อสดอย่างเดียว
ถ้าลำบากไม่มีตังค์ ไฮผ่อนก็สุดในรุ่นนะครับ
นะ
เค ดี เอ็ม อันนี้สองร้อยซีซีสองจังหวะสองจังหวะครับ
ตัวนี้เป็นเครื่องสองจังหวะ
ทางนี้ก็ไอ้นี่รถสูตรครับมอเตอร์คอร์สซีอาร์
สูตรก็คือ
ร้อยยี่สิบ
สูตรก็คือรถสนามนี่เดิมมาอย่างนี้เลย
ไม่มี stand ครับ
อ๋อสังเกตง่ายๆไม่มีอ๋อไฟหน้าไม่มี
ครับมีไฟหน้าเขาเรียก Enduro นี่คือมอเตอร์คอร์สปากมันจะมีสองรุ่น คือมอเตอร์คอร์สกับ Enduro มีไฟหน้ามี stand เขาเรียกมันจะเรียกรถ Enduro ใช้ในป่ารถใช้ชีวิตจากมอเตอร์คอร์สมันจะไม่มี stand มันจะไม่มีไฟหน้าในสนามเท่านั้นมันขึ้นจดไม่ได้นี่
อันนี้ก็เป็นคาวาที่เราเราเห็นเห็นเข้าแบงค์ไปใช่ไหมโอ้ลายสวยมากเลยนะ
อันนี้เคแอล เอ็กซ์สองสามศูนย์มี ครับผมนี่เขาเจ้าของเขาเพิ่ง
อันนี้ก็รุ่นเดียวกัน
อันนี้เป็นตัว R ครับ A สองสามศูนย์ R
เหมือนกันแต่ต่างกันมันต่างยังไงเฮ้ยมันมันดูแทบจะเหมือนกันเลย
คุณนั่น คือมัน อันนี้มันจะตลาดกว่าน่าอย่างนั้นมั้งผมว่า
เหรอแต่แต่ทำไมคันนี้ดูสวยกว่า
อันดูแรงกว่าครับ
อืม ตัว อาร์ เนี่ย ตัวอาร์
มันน่าจะ
มันจะแรงกว่า
แรงกว่าหนึ่งระบบเกียร์ดีกว่าครับ
อืม อืมที่เครื่องยนต์
ครับ
อ่าประมาณง่ายๆคือตัว body เนี่ยเหมือนกันซีซีเท่ากันทุกอย่างเหมือนกันเลย
เหมือนกันไอ้นู่นมาทำมา enduro กว่า
แต่อันนี้มันตอบโจทย์การใช้งานกระแทกคันเร่งหน่อยโอเคขอบคุณคุณทีมากๆแล้วกันนี่ก็บรรยากาศใครใครที่ว่าเจ๋งอ่ะต้องมาเจอสนามนี้ก่อนใช่ไหม
สะใจกว่า ใช่ครับ
โอเคสนาม
สนามหวายแม่ลานครับน้ำหวายเซอร์กิตครับจะมาเช็คอินอะไรได้ครับที่นี่
สถาน จะมาเช็คอินก็ต้องแจ้งคนในนิดนึงให้เราพามาใช่ไหมใช่ครับขอบคุณมากๆขอบคุณคุณทีก็ทุกคนก็เริ่มพักผ่อนกันแล้วตอนนี้ก็ใช้
ใช่ เอากำลังครับเอา
กำลังกันเยอะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้เลยแล้วกันแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับในช่องนะครับ FLAT Channel นะครับแล้วก็ใน YouTube นะครับใน TikTok ด้วยแล้วก็ ไอ จี Instagram ผมมี อ่าทริปดีๆให้เพื่อนๆดูกันอีกแล้วกันลาไปก่อนแล้วกันครับวันนี้สวัสดีครับ